ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ ถ่ายบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อหนองบัวแดงครับ งามๆครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ โอ้นกเป็ดน้ำก็มีแล้วครับไกลๆอยู่กลางน้ำหมดแล้วครับ บ่ได้ ดึงดึงซูมให้เบิ่ง เป็ดน้ำอยู่กลางน้ำหมด ครับ ครับ ถ่ายบรรยากาศ สบายสบายครับยามเช้าเด้อครับ ธรรมชาติ ครับ ครับผมไปเบิ่งรายละเอียดว่ากันเลยครับครับผมครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับผม เบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับผมนี่ครับ ไอ้แม่ลูกมาไหมครับงามๆครับลูกแดงใจไว้ครับแดงจนแสบตาครับเบิ่งเลยครับลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ เปิดราคาไว้ สองหมื่นเก้าร้อยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานเบิ่งได้อลูกแดงจนแสบตาครับ ครับลูก ห้าหกเดือนครับพี่น้องเบิ่งเลยลูกงามๆครับพี่น้องลูกตัวที่สอง รับประกันแข้งขาขาทกขาถอนครับรับประกัน เดือนหนึ่งครับเบิ่งเลยครับ ความสูง แม่ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ เบิ่งเลยครับ นี่ สีเหลืองเม็ดข้าวเปียกครับ คอขาดำครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังครับนี่รับประกันเลยครับ ได้เครื่องดำแดงเด้อครับเครื่องอมเด้อครับ หางก็ยาวดีพวกหางยาวดีครับ นี่ ได้งัวสองตัวสองหัวใจเพื่อๆอาจจะเป็นรุ่นสามก็ได้เด้อพี่น้อง เอ้าบ่แน่ใจว่าทับมาว่าทับครับนี่ ผมว่ามันคุ้มครับงัวสองตัวครับ งามๆครับพี่น้อง เนี่ยครับเลี้ยงง่ายกินง่ายงัวบ้านๆงัวไทยกลางเฮาครับ นี่เพิ่งได้มาครับนี่ เบิ่งเลยครับ บามันบ้านเฮาล่ะครับไทยกลางเบิ่งลูกครับลูกมันดีดีครับ ลูกงามครับพี่น้อง ลูก เล่าดีน้ำนมดีครับ หาแมงสิล่ะครับไปไว้ตัวใดมันส่งลูกดีๆครับพี่น้องเบิ่งเลย เคียงดีนะพี่น้อง จับได้ไปได้บ่ไปหยังดอกบ่พองว่างแวงๆดอกครับเอาล่ะเบิ่งเลย ครับ ผมมา ปล่อยกินหญ้าน้ำข้างทางข้างหัวครับ บ่มีหญ้าเวดหญ้านี่มีแต่ใบไม้หญ้าเขียวๆหญ้าต้นไม้จังได๋ดอก พืชหญ้าครับ ครับ สองหมื่นเก้าร้อยครับอ้าวผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ครับ มึงโหลดครับ ผมว่ามาพิดว่างามกับเบอร์ตึ้งเบอร์เรื่องนำไตนำรางย้อนอ่อนตัวดีดีครับลูกสาวบางนี้ครับ แสดงว่ามันทรงลูกดีครับน้ำนมดีดีครับ เบิ่งแม่ครับ แม่กับบะมันบ้านเฮานี่แหละครับบะมันหูจินบะมันไทยกลางเฮานี่ครับ ถือว่าเคี่ยงนี่ครับบ่พอวางแรงหรอกธรรมดาครับ นี่แหละเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเลี้ยงง่ายกินง่าย ครับ ซื้อไว้ครับถือตัวละหมื่นหมื่นกว่าบาท นี่ ครับ โทรมาเลยส่งให้เลยครับส่งให้ฟรี เมื่อวานก็ไปส่งงัวโคราชครับอีเมียแยกลูกเลยนะ ล่าครับบ่ท่านได้นอนอยู่ นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นหรอกได้นอนสองสามชั่วโมงครับ ยุงกัด ครับ เป็นละล่าเป็นสั้นๆอยู่ พักผ่อนมาเพียงพอขับรถไปหันมานี่ครับพี่น้อง นั่นละ สิบ่ยาวครับคลิปจักสี่นาทีห้านาทีแล้วพี่น้องถ้ามันมีงัวคู่เดียวเฮาก็ถ่ายคู่เดียวครับปล่อยคลิปเลย ช่วงบ่ายนี่แหละครับ สองหมื่นเก้าร้อยครับพี่น้องเอานี่ครับพุ่มครับตะลูกก็เลี้ยงกินแล้วครับลูกงามๆครับ ลูกเนี่ยหนังดีครับ เนี่ยหนังดีเลยลูกอะ งามครับ แสดงว่าน้ำนมดีแล้วครับน้ำนมดีดี นมซี นมงามเลยครับนมบ่มีติงเลยนมงามงามนมปิดเลียดแหลมปิดเลียด นมซีบ่มีติงครับ นั่นแหละ เอา เอาละครับ มีงัวตัวเดียว สิบ่ยาวพี่น้อง สามนาทีสี่นาทีห้านาทีพอเบิ่งดีๆครับพี่น้อง อ่ะครับผม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผม ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ